สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาถึง อี พี ของการปลูก มันสำปะหลังนะครับก็ได้ปลูกไปแล้วสิบกว่าวันเลยเพิ่งจะได้มาทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ปลูกระยะเท่าไหร่แล้วนะครับปลูกระยะห่างเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณวันที่สิบอายุมันประมาณสิบสามวันนะครับ มาดูการเจริญเติบโตว่าแตกไปถึงไหนแล้วนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับป่ะครับผมอย่างที่บอกนะครับมันผมจะเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบเจ็ดช่วงที่ให้ดูช่วงนี้จะเป็นของวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบสามก็จะแตกดีดีมากแล้วช่วงนี้ก็จะทยอยเริ่มแตกให้เห็นแล้วนะครับ อันนี้หยดน้ำเป็นครั้งที่สองนะฮะผมจะหยดประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าถ้าหยดบ่อยก็ดีครับช่วงนี้ร้อนและแล้งนะครับฝนน้อย ก็หยดบ่อยก็ดีแต่ผมเอ่อเรียกว่า เอาเวลาหยดไม่ค่อยได้มีเวลามาหยด ก็เลยสองอาทิตย์ครั้งก็ถือว่า พอ พอได้มันได้เจริญเติบโตได้นะครับ ครั้งหนึ่งก็จะหยดอยู่ประมาณถ้าเริ่มต้นเลยจะหยดอยู่เกือบครึ่งวันนะครับ ส่วนหยดครั้งที่สองนี่จะหยดอยู่ประมาณสองชั่วโมง ระยะห่างนะครับ ของต้นก็อยู่ที่แปดสิบที่แรกตั้งใจว่าจะเอาหกสิบนะครับหกสิบก็คือเดี๋ยวมาดู สายน้ำหยดผมเลือกขนาดรูน้ำหยดนะครับห่างยี่สิบเซน ระยะ ระยะห่างของรูยี่สิบเซนนะครับที่แรกว่าจะเอาหกสิบก็คือตรงนี้ ซึ่งความรู้สึกผมว่า มันมันใกล้ไปครับ ก็เลยขยับเป็นแปดสิบเซน แปดสิบเซนผมว่ากำลังพอดีถ้าหัว ออกมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ เซน ก็ได้แล้วครับชนกันก็จะได้หัว สบายๆหัวยาวหน่อย แต่ถ้าเราหกสิบเซนหัวจะอยู่แค่สามสิบ สามสิบนั่นคือปลายแล้วครับปลายชนกันหัวใหญ่จริงๆก็จะได้แค่ยี่สิบผมว่ามันสั้นไป เดี๋ยวมารอดูผลกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่การเจริญเติบโตก็ เป็นไปได้ดีครับ เพราะ อ่านี่ผมก็เลยมาหยดในช่วงของการที่ผมกำลังจะปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับก็ต่อท่อกันในวันนี้ อันนี้ก็เลยหยดซ้ำเดี๋ยวพาลงไปดูไอ้ที่ปลูกก่อนที่ได้ต้องปลูกตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับมาถึงในช่วงของอ่ามันที่ปลูกตั้งแต่วันแรกนะครับที่ปลูกคือวันที่สิบสาม นี่ก็ได้อายุประมาณสิบ สิบเจ็ดถ้าผมนับไม่ผิดนะครับวันนี้ที่ผมอัดวิดีโอเป็นวันที่สอง นี่ครับการแตกใบก็จะสวยงามแล้วครับ มันอันนี้ยังไม่ได้ลดนะครับเลยลดจากที่ที่เป็นดินช่วงดินทรายนะครับจัดก่อนช่วงนี้จะเป็นช่วงของดินดำขออนุญาตล้วงดูก่อนว่ามีความชื้นเยอะอยู่ไหมครับมีพอมีความชื้นไหมอ่ะข้างล่างยังพอมีความชื้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดให้ดู แต่ไม่ได้ชื้นมากเย็นๆเฉยๆครับก็ได้เหมาะกับการควรจะหยดน้ำอีกครั้งได้แล้ว อันนี้ก็ปลูกระยะเดียวกันหมดนะครับแปดสิบเซน ส่วนยาคุมวัชพืชที่ผมใช้ก็ คุมถือว่าคุมใบกว้างอยู่ครับแต่ใบแคบก็อยู่เป็นบางบางชนิด บางชนิดก็ไม่อยู่อย่างเช่นเนี่ยครับ หญ้าเนี่ยครับหญ้าเนี่ยแถวบ้านผมเรียกว่าหญ้านกไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเรียกหญ้านกนะคะ แต่มันมีขนครับถ้ามันโตขึ้นมันจะมีขนละคันครับถ้ามันแก่ด้วยแข็งด้วยครับ ก็จะแข็งและคันเดี๋ยวเราจะใช้คนกำจัดนะครับโดยการถอนออกครับ เพราะว่า ไม่หนามาก ก็จะถอนใช้ยาให้น้อยดีกว่า จะได้ดูแลดินไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว อี พี นี้ผมจะ พาไปดูขั้นตอนการล้างกองด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจจะได้ จะได้เผื่อเป็นเทคนิคล้างกองหรือว่าสงสัยว่ากองพวกนี้ล้างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันล้างกองกันดีกว่าครับไปครับ ครับผมนี่ก็เป็นกรองน้ำหยดของเรานะครับเราต่อแบบขนานเผื่อใครยังไม่เคยได้เห็นนะครับ อี พี กันก่อนผมก็คงได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งได้ดู อี พี นี้ ก็ จะได้ดูเลยนะครับ ต่อแบบขนานนะครับกรองน้ำหยดก็ขอเสริมให้นิดนึงเทคนิคของกรองน้ำหยดอันนี้จะเป็นกรองแบบดิสนะครับกรองแบบดิสจะต่อได้ทางเดียวนะครับก็คือทางนี้ ตามลูกศรนะครับคือน้ำจะต้องไหลตามลูกศรนี้ไปนะครับ ก็คือจะเข้าแล้วเราจะสามารถถ่าย ระหว่างวันได้คือตรงนี้นะครับพวกเศษที่ตกอยู่ข้างล่างก็จะออกมานะครับมีเศษเล็กๆแต่ผมก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกครับ ส่วนตัวนี้ทุกคนเห็นแล้วอาจจะสงสัยผมต่อคือ การล้างกองระหว่างวันนะครับแต่จะต้องเบาเครื่องนะครับแล้วก็สลับปิดเปิดวาล์วถ้าใครสนใจก็ ก็ทักได้นะครับเดี๋ยวผมทำสอนโดยตรงแต่มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อเสียของมันคือถ้ากองเราอย่างผมเนี่ยกราวมันถูกทาไว้นานแล้วนะครับพอผม ลดแรงดันไม่ดีพอมันกองมันรอแต่จะหลุดครับ เลยไม่ค่อยได้ล้างก็เลยไปหุ้มหัวกะโหลกช่วย คือใช้มุ้งเขียวใส่เข่งนะครับหัวกะโหลกหุ้มช่วยอีกชั้นหนึ่งก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยครับ มาทีนี้เรามาดูขั้นตอนการล้างกรองกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับผมขั้นตอนการล้างกองเราก็เริ่มต้นคือเราจะล้าง หลังจากที่เราดับเครื่องนะครับเพราะว่าการดับเครื่องแล้วล้างเลยคือเราจะใช้น้ำสะอาดในท่อที่ถูกกองอ่ะ ผ่านไปแล้วที่เข้าไปในระบบท่อน้ำหยดแล้วนะครับกลับมาล้าง เราก็จะทำการปิดวาล์ววาล์วที่อยู่ หน้ากองนะครับเพื่อไม่ให้น้ำตีกลับมาก่อนแล้วเราก็หมุนออกเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกองนะครับกองนี้เป็นกองขนาดสองนิ้วนะครับแบบอ่าก้นยาวมันจะมีรุ่นก้นสั้นก็จะไส้กองจะประมาณนี้ ก็ถ้าเลือกได้ก็เลือกก้นยาวนะครับก็จะทำให้การไหลเวียนของน้ำไหลได้ดีขึ้น ครับอ่าแล้วเราก็จะมาเนี่ยครับคลายมันจะเป็นเกลียวนะครับคลายเพื่อให้ ตะแกรงเนี้ยคลี่ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่านี่นะครับหลังนั้นเราลิ้นเริ่มมาแล้วครับเริ่มมืด หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดวาล์วที่เรา ปิดน้ำจากท่อนะครับท่อเมนที่ไปเปิดนิดเดียวนะครับ อ่า เราก็ใช้น้ำสะอาดเนี่ยครับเป็นน้ำล้าง กองเราจะได้สะอาดนะครับเพราะว่า ไม่ต้องมาใช้น้ำคลองเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ อยู่คลอง อยู่ในไร่ก็จะไม่มีน้ำประปาเอามาล้างก็ล้างน้ำนี้ก็เป็นน้ำสะอาดเลยครับ เราก็เนี่ยครับเอามือคลี่คลี่คลี่นะครับให้น้ำค่อยๆ ได้เอาเศษ ออกไปนะครับ อ่าปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิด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 นะครับหมุนกลับเหมือนเดิมให้แน่น เอออืมโอเคแน่นแล้วทีนี้เราก็ล้างข้างในอีกสักครั้งนะครับไปตรงคว่ำออกเผื่อมีเศษตกค้าง เพราะว่าน้ำจะเข้ามาข้างนอกนะครับทะลุเข้าไปข้างในแล้วออกเข้าสู่ระบบน้ำหยดของเราอีกครั้งหนึ่ง ก็ข้างในนี้จะเป็นน้ำสะอาดเราก็พยายามล้างให้มันสะอาดนะครับคว่ำออกไปแล้วก็อันนี้ล้างอีกครั้ง อ่าเขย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 ่านะครับโอเค เรียบร้อย เราก็จะล้างอย่างเงี้ยทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งหลังดับเครื่องเพราะว่าถ้ามาล้างตอนเช้าบางครั้งน้ำมันรั่วตามท่อนะครับ ก็ไม่มีน้ำล้างก็จะ ยากต้องไปตักน้ำคลองมาเขย่าเขย่าแล้วก็ไม่สะอาด เหมือนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนกลับไปเหมือนเดิม เดี๋ยวนะครับ บางครั้งอาจมันอาจจะไม่เข้าล็อก มันก็จะเข้าล็อกแล้วมันก็จะอยู่นะครับ เดี๋ยวเลยนะ ยัดไปปึ๊บ นี่อยู่แล้ว เอ๊ะทำไมรอบนี้เข้ายากจัง อ่าเข้าแล้วครับ อีกหนึ่งลูกเราก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับของคลิปวิดีโอที่ยาวไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามคลิปวิดีโอนี้จนจบ ขอบคุณมากครับ